ไหนดูเอาไล่ไล่เอา
เอานั่นแหละยืนเลยหน้า
ทางนั้นแหละ เออแหละไว้ลุง
เออ
ม่อนเดี๋ยวนี้มึงฉลาดมาก
ทิ้งไว้เออนั่นแหละม่อนเออ
มาดูดิ มาดูพี่หมุย
จบแค่นั้นนะจบ
เออ เออ
ยืนดูพี่หมุย
เดี๋ยวนี้มึงฉลาดนะไอ้ม่อนฉลาดแบบแกมโกงมากเลย
มาเรียกเขาหน่อย เขายังเขายังรู้สึกตัวอยู่เปล่า
นะ
มาเรียกหน่อย เรียกให้บางหน่อย
รู้สึกกลัวเรา
ตื่น
มาดิมายืนฝั่งนี้ เรียกไป เรียกไปมา
ตื่น
เรียกใครเรียกชื่อเลย
เรียกชื่อด้วย เราจะรู้ใครตื่น
พี่หมู
เรียกเลย
ตื่น
รัวรัว
นกนี่ทำไม
ตื่น
เรียกชื่อด้วย
กูว่าปกติได้
เรียกชื่อไป
ได้ที่แล้วนะ
วันนี้วันที่สี่นี่หว่าใช่ป่ะ
พี่หมูตื่น
มอน
อันนี้วันที่สี่
อะไร
เรียกชื่อแกด้วย
นี่หลายเออทางพรุ่งนี้วันเสร็จเลย
เร็วๆมายืนฝั่งนี้ดิ
พี่หมู พี่หมูตื่นไหมจะตื่นไหมพี่โยเรียก
เออทำงานดูดิ
ทำงานครับ ถึงเวลาแล้วครับ
เออ อันนี้พูดเองนะ
พี่โยเรียกครับ
เออ อันนี้พูดเองนะ
เดี๋ยวโดน
ราศี
คากี
เร็วๆ
เร็วๆคากี
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
เร็วๆหมดเวลาคากี
อ่า
พี่โยเรียก
ถ้าไม่ลุก ถ้าไม่ลุก
ถ้าไม่รู้
ประหารหัวสุนัขไหม
สะกิดเต็นท์ได้
อะไรครับ
สะกิดเต็นท์ไงเออ
ตื่นตื่น
สะกิด
บอกดิ
เดิน
สะกิดดิ
ติดเจนแกเอ้ยมันติดไม่ได้
เออไปกินเต็นท์ก็ได้ตื่นเร็วหาสีบอกดิ
ฮะ
หาสี
คากี
ลุกหาสี
ลูกคากี
โกนดิแกไม่ได้ยินหรอกแกคุมป้าอยู่
ถ้าไม่ตื่นบอกดิ
เออ
เปิดเปิดมุ้งนะ
เออเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยแกสงสัยแกหลับลึกวันเนี้ยเปิดเลย
ใช้รองเท้าเปิดแล้ว
แกหลับลึกเปิดมุ้งเลย เปิดดิ เปิดแกหลับลึกต้องเปิด
ไม่ได้ยินมั้ง
แกหลับลึกพี่โยวันเนี้ยม่อนเปิดมุ้งดิ เปิดเต็นท์ดิ
ไม่ได้ยินหรือเปล่า
ม่อน
ฮะ
เปิดเต็นท์แกหลับลึกแกยังหลับอยู่ เปิดเลย
เปิดเต็นท์ไม่กล้าเปิด
มันคน
เปิดดิ
นั่นคนนะไม่ใช่งู
แกหลับอยู่ สมจิตบอกว่า
ไปเอาถุงมือมาเลย
ไปกุมมือ
อ๋อใช่
เฮ้ย ดูเลยหมูหายใจหรือเปล่า
ไม่มี
มีอาการหายใจวะ
แกหลับอยู่ เปิด
ฮะ
เอ้ยปิดพัดลมแล้วหายใจออกกันน่ะ
เปิดเต็นท์เลยแกหลับอยู่ แกหายใจไม่ออกแล้ว
เออม่วนไปปิดพัดลมเขาอะ
หายใจออก
อ๋อ มีรูอยู่
มุ้งมันมีรู มันมีที่กรอง
ไม่มี ต้องเปิดซิป
ใช่ใช่ งั้นโทรเรียกดูดิ
เปิดทิ้งระบายอากาศให้มันเลย
มันมีที่กรอง
ไม่มีไม่ใช่นั่นก็ไม่ออกแกคุมผ้าอยู่ดึงผ้า
ม่อน
เออเขาไม่ได้สติเรียกเขาเลย
ออกให้อะ
เดิน
เออ
พี่หมูเดิน
เออ
เดิน เดิน เดินครับพี่หมู
ดู
เดิน
ดูดูเขาขยับหรือเปล่า
เดินครับ เดินครับ เดินครับ
เอาไก่เอาไก่อะปล่อยในมุ้งเดี๋ยวไป
ฮะ
ม่อนมาตะกิด
มอน
ขันแบบไก่ดิขันแบบไก่ดิ
มึงต้องเปิดซิปไอ้หมูมันหายใจไม่ออกปิดพัดลมมัน
ม่อน
เปิดซิปเลย
อะไรครับ
หันแบบไกลดิหันแบบไกลม่อนหันนี่
อะไรครับ
เออระเบิดไปคาบ้าน
ม่อน
ขันแบบไก่
ผมผมเห่าได้
อ๋อ
เห่าก็ได้อะ
เฮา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 
เออ เออเออหอยหมูไก่
เฮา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 
เอา
ขันด้วยขันด้วยสว่างแล้วไก่ขัน
เอา เอาเลยเอาเลย
เออเห่าดิหอยหมูมันกลัวหมา
เอาเลย
ไม่ พี่หมูไม่ได้กลัวหมาหรอกม่อนกลัวพี่หมูเนี่ย
ม่อน
มอน
เฮา
เออ
มอน
เฮา
เอาเอา
ถามพี่หมูแล้วพี่หมูตื่นกี่โมง
ได้เวลาแล้ว
ไก่ไก่ไก่ขันตอนเช้าไงมันไม่รู้ว่าไก่ขันหรือยัง
เออแล้ว
เออ
เออ
มอนขันนะ
มันไม่รู้ว่าไก่ขันเท้าไงขันเลย
ขันด้วย
ขัน
เฮาเฮาเฮา
โอ้ยดุเว้ย
ไก่ที่ไหนร้องห้องห้องอีกหรือเปล่า
หมาดุเว้ย
นอน
พี่หมูตื่นแล้วพี่หมูตื่นพี่หมูลืมตาแล้ว
ไปทางนู้นไปทางนู้น
แล้วก็เขย่าแล้วก็อ่าผ่านไปทางอื่นนอนต่อ
ไปทางนู้น
เสีย
ไปทางนู้นใกล้ๆหูนู้นเห่า
นักพากย์หรือเปล่าเป็นนักพากย์หรือเปล่า
ไปล้างมือหรือเปล่าม่อน
เห่าใกล้ๆหูนู้น
ภาคทุกสถานการณ์อะ
เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มอารมณ์
ขันขัน
เสียบพัดลมให้เขาเร็ว
มันเอก
อ่ะ
เสียบพัดลมให้เขา
เอกเอกอ่ะ
ก้อนขันเนี่ย
อากาศเย็นไม่ต้องเสียบ
ไม่ต้องเตรียม
ไปเห่าไปเห่าใกล้ๆหูทางนู้น
ม่อนมาตะกิดพี่หมูให้บ้างหน่อย
เอาขีดร่างไหน
เอกเอกเอกอ่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มัน
ฝั่งนี้ มากิดพี่หมูให้บ้างหน่อย
เอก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 ก่อน
อ่า
อ่ะเอาเอานี่มา
ถ้าเปิด เปิดทิปสิ เปิดทิปแกแกหลับอยู่ไม่รู้เรื่องหรอก เปิดทิปเลย
แล้วทำไมแตะอย่างนั้นอะ
อายุไปไหน
เปิดเลยแกหลับอยู่
ทำไมซิปจับไม่ได้ไง
หัวจบ
อะไรนะ
พี่หมู
พี่โยมาดูม่อนเปิดซิป
เอาไปเปิดเลยเปิด
พี่โย
ตื่นยังตื่นยัง
ฝั่งนู้นเลย
มาดูม่อนเปิดซิปสิ
เปิดละ
ตื่นยัง
แกยังไม่ตื่นแกหลับ เปิดเปิดฝั่งนู้นนี่
เอาขยับแล้ว
ตื่นยัง
ขยับแล้ว
อะไรนะ
นะ
ขยับแล้ว
เปิดดิ
เอาเพลงมาเปิดดิ
อะไรนะ
เอาเพลงมาเปิดใกล้ๆมันเพลงไอ้นี่
ร้องเพลงให้เขาฟังเลย
นี่ไง
เพลงไอ้ธรณีกันแสงอ่ะ
แล้วมันร้องเพลงให้ฟังไหม
มอน
เอาเพลงมาเปิด
ไม่ต้องเปิดนี่ เอานี่ เรียกดีกว่า
ม่อนร้องเพลงให้เขาฟังเลย
อะไรนะ
ไปเปิดทิปก่อนไหม
ไป ไป
ไปเร็ว
ตื่นเหรอ
เออ เปิดที่ฝั่งนี้ด้วย
อะไรครับ
เปิดที่ฝั่งนั้นด้วย
งั้นเรียกก็ได้เรียกเรียกเรียกก็ได้เรียกก็ได้
เอาแผ่นมา
เรียกพี่หมูก็ได้เรียกเรียกเขาดิ
ให้ตื่นได้แล้ว
เรียกพี่หมูให้พี่โยหน่อย
ทำไมไม่เรียกเองอ่ะ
เจ็บคอ เจ็บคอม่อน
อะ
ม่อน เรียกพี่หมูให้พี่โยหน่อย
อะไรอะ พี่อ่าพี่โยเรียกครับ
เรียก
เอหมูพี่โยเรียกครับ
ตะโกนให้หน่อย
ให้แกตื่นปลุก
พี่โยเรียกครับ
ปลุก
ดีๆ
พี่โยเรียก
ตะโกนไป
พี่โยเรียกครับ
เอาไปใส่นิ้วทำไมเดี๋ยวไม่ออก
เราต้องตัดนิ้วนะ
เอาเอาไม่ออกแล้วมั้งน่ะ
พี่โยเรียกครับ
เร็วๆม่อน
พี่โยเรียก
เอาตื่นยัง
ตื่นแล้วทำอย่างนั้นได้ไง
ไหนอะ
ไอเนี่ยช็อตไฟฟ้า
อ๋อหยิบออกมาหยิบออกมาหยิบออกมา
ที่ช็อตอยู่
หยิบออกมาให้หน่อย
หยิบไม่ได้
ทำไม
หยิบโดนช็อต
ไม่ช็อตแล้วมันจะช็อตคนได้ที่ไหนแล้วมันช็อตได้แต่ยุง
ไอ้มันช็อตได้กับยุง
เออช็อตคนที่ได้ที่ไหน
มันจะได้
เรียกเขาหน่อยเร็วรายงานตัวหน่อยชื่ออะไร
อะ
ชื่ออะไร เราชื่ออะไร
หมา
อ๋อไอ้ชื่อหมาเหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อหมา
ไอ้หมา ไปไหนอะ
หัวพี่บังไหม
กลัวกลัวใครมากที่สุด บังกับพี่หมูกลัวใคร
พี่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 บังครับ
อ่ะพี่หมูไม่กลัวนะ กลัวไหม
ตัวพี่บัง
พี่แต่พี่หมูไม่กลัวใช่ไหม
พี่โมกลัว
ไม่กลัว
กลัว
ไม่กลัว
กลัว
อ๋อ
ตื่นแล้ว
พี่โมตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเอาไปรับไปต้อนรับเขาดิไปต้อนรับเขา
เอาไปไหนเอ้าพี่หมูตื่นแล้วไปไหนแล้ว มานี่ดิ
ไปได้
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่มานี่
หมูตื่นแล้ววิ่งหนีไปไหนไม่รู้ไปไหนอะ
มานี่เขาตื่นแล้วเร็วเร็วๆมาต้อนรับเขาเร็ว
มามามา
อ่ะ
เออม่อนเก่งไหม
อุ๊ย บอกพี่หมูครับ
เอาเลย
ไปกินข้าวครับ เดี๋ยวดิ
หมูกินข้าวยังครับ
ฮะ
หมูกินข้าวยัง
มึงอย่า มึงโดนกูตีแน่เดี๋ยวกูออกไป
เอาแปรงสีฟันกับยาสีฟันมาให้พี่หมูไป
ไปเอาน้ำมา
แล้วหยิบหยิบสายยางมาด้วยนะ
เอาน้ำมาถังนึง ให้หมูอาบน้ำตรงนี้นะ
ไป
ไปเอาน้ำถังนึงน้ำถังนึง
ไปตักน้ำมา
น้ำถังให้อาบน้ำตรงนี้
เออน้ำถังนึงให้ให้หมูอาบน้ำตรงนี้
เออ บอกพี่หมูอาบน้ำตรงนี้เลย
อาบได้เหรอให้อาบเหรอ
อาบได้เออ ไป
ก็ล้างพื้นพอดีเลย
ไปไป เดี๋ยว
นี่น้ำตรงนี้
ฮะ ไป
ให้พี่หมูอาบเนี่ย
นี่พี่หมูกระอาบพี่โยเรียกครับพี่โมบอกให้ผมมาเรียก
เออโอเค เอออะ เอาชุบน้ำชุบเช็ดขาให้เลย เช็ดขา
เออ
ยาสีฟัน
เออที่ฟันตะโบเอออ่ะ
ไอ้ฟันเอา
เออ เก็บตังค์เลยนะ
โอ้ยไม่เอาเก็บตังค์ไม่เอาแล้ว แต่ว่าให้ฟรีๆเอาอยู่
อ่ะไม่อาบน้ำ
ถือว่าภารกิจสำเร็จนะ
พี่หมูได้ละ
นี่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 ให้พี่โยสอน
บอก
นะ
นี่มึงเอานี่ไหมพี่โยสอนนี่ไป
ไม่ได้ หัวแตกแน่อย่างเงี้ย
เอาไป
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวพ่อ
นั่งนั่งนั่งดีกว่านั่ง
ให้พี่โยเออให้พี่โยสอนไป
เขียนให้
นั่ง เออ
เอาขาขึ้น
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 แล้วผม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 โดนมา
จับ
โดนล้มมา
ไหน
ขาขึ้นบนบ่า
โยไป
ไป
ไป
เอาขาขึ้น เอาขาขึ้น
แรงเกาเต็นพี่หมูแต่พี่หมูพัง
เอาขาขึ้น
มันก็โดนเต็น
ไม่โดนเป็นมันนุ่ม
โดนตีนะโดนเตะนะบอล
ใช่โดนเต็นอ่ะ